ผัดสะตอไหมจ๊ะ ผัดสะตอยั่วๆ <laughs> ผัดสะตอยั่วๆไหมจ๊ะ ผัดสะตอหมูสามชั้นค่ะ นะคะ พอดี กำลัง จะไป holiday วันศุกร์นี้นะคะ ก็เลย กวาดบ้านถูบ้านเตรียม เสื้อผ้าแล้วก็ซักผ้ารีดผ้ารับออเดอร์น้ำปลาร้า ตาครัว ออลแลนด์ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วก็ช่วงนี้ก็นี่ค่ะ ตำราเรียนนะคะ เออ <laughs> นะคะเพื่อนๆค่ะไม่ว่ากันเนาะ อ่าเดี๋ยวเอขอตัวไปกินก่อนนะคะ คือบางทีก็การกินของเอมันอยู่ในชุดนอนนะคะก็อยากจะกินให้ดูอยู่นะแต่ว่าคลิปนี้ขอ ขอเป็นอิสระสักหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆ ได้เห็นกัน เอามายั่วน้ำลายกัน เนาะ ไปละ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย